ณ ห้องรับสมัครค่ายอาสาที่โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน พี่มาจากค่ายอาสานะคะ วันนี้พี่จะมาเปิดรับสมัคร ว่าน้องๆคนไหนนะคะ สนใจอยากไปค่ายอาสากับพี่ก็มาลงชื่อที่พี่ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ ผมขอสมัครหน่อย
ได้ค่ะลงชื่อเลย ขอบคุณค่ะ
การไปค่ายคือจิตวิญญาณยา พี่คะหนูขอสมัครหน่อยค่ะ
ค่ะเอาเลย ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่ได้คะแนนนะฉันไม่ไปหรอก
ขอบคุณค่ะ
เมื่อถึงวันไปค่ายทุกๆคนได้เตรียมตัวเพื่อจะไปขึ้นรถไฟ
น้องๆคะอีก15 นาทีรถไฟจะออกแล้ว น้องคนไหนที่ไปค่ายก็ขอให้มารวมตัวกันตรงนี้เลยค่ะ
พี่คะหนูอยากรีบไปแล้วค่ะ
จ้ะ ตามพี่มาเลย
พาย ทีม จี้ ตูน ได้ออกเดินทาง
ปูนปูน
ปูนปูน
ชิง
ชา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 ปูนปูน
เดี๋ยว เฮ้ย ผมขอไปด้วยคนได้ไหม
ได้สิ
ปูนปูน
ชิงชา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 
ปูนปูน
เมื่อทุกคนลงจากรถไฟก็ได้ถกเถียงกันเรื่องการเดินทางต่อ
อ้าวพี่แล้วที่เหนือไปทางไหนแล้วเนี่ย
อ๋อ ไม่ที่เหนือไปทางไหนอ่ะ
เอ้าจะไปตรงนี้เนี่ย
ไม่ได้เรื่อง แล้วเข็มทิศล่ะคะ
เออไม่มีอ่ะ
จากประสบการณ์การไปค่ายฉันคิดว่าทิศเหนือไปทางนี้
เออ
ไปครับ
โอ๊ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยจะแย่อยู่แล้ว
เอองั้นนั่งตรงนี้ก่อนก็ได้นะมานั่งกัน
เฮ้ยทีมหายไปไหน
อ้าวเฮ้ย หาเร็ว
เฮ้ยที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยจะทำยังไงดี
พวกเจ้าที่เข้ามาในดินแดนแห่งนี้จะไม่มีวันได้กลับออกไปว้า
อย่าทำร้ายเพื่อนของข้า
ทำไมล่ะท่านเจ้าเมือง
ให้พวกเขาได้เรียนรู้อะไรเสียก่อน
แต่ว่า
แกมัดพวกเขาซะ
ก็ได้
โอ๊ย หิวจะแย่อยู่แล้ว ไปเอาอาหารที่ดีที่สุดมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ฉันมีตังค์จ่าย
ไม่ได้นะที่นี่ไม่มีการใช้เงินเพราะที่นี่มีการจัดวางระบบเมืองมาอย่างดีนั่นก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่
แล้วเกษตรทฤษฎีใหม่คืออะไรเหรอ
เกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือการจัดการที่ดินทำกินแบบใหม่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ตรัสเอาไว้นั่นก็คือ30 30 10นั่นเอง
โดยที่ดินของเรานั้น 30% แรกจะใช้เป็นแหล่งน้ำ 30% ต่อมาจะเป็นการเพาะปลูกข้าว 30% ต่อมานั้นจะใช้เป็นการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว ส่วน 10% สุดท้ายนั้นจะใช้เป็นการเลี้ยงสัตว์แล้วก็ที่อยู่อาศัย
เมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่งจนทุกคนเข้าใจและปฏิบัติตามจนได้ผลก็จะเกิดการรวมตัวกันเกิดเป็นสหกรณ์มีการแลกเปลี่ยนสินค้าจนทำให้ทุกคนมีฐานะมั่นคงจนถึงทุกวันนี้
โอ้โห ก็ว่าทำไมเมืองนี้มันน่าอยู่จังเลยนะ
หวังว่าวันนี้คงจะได้รับความรู้หลาย ๆ อย่างนะ และหวังว่าคงจะนำไปปรับใช้ที่โรงเรียนได้
ถึงเวลาที่พวกเจ้าต้องกลับไปแล้วล่ะ
เอ้า เราไม่ค่อยเหมือนไม่ได้เล่นเลย ได้
อ้าวพี่เราที่เหนือไปทางไหนล่ะ
เดี๋ยวพายหลุดเฟรม
จากประสบการณ์การไปค่าย
ยัง